สวัสดีครับเฮียสุวิทย์พรชัยศิริรุณนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะหนูอาเองนะคะ
วันนี้เฮียสุวิทย์กับน้องอานะครับจะมานะครับ5นาทีจะประจำวันกับรถบ้านสุวิทย์นะครับ
ค่ะ
วันนี้เฮียสุวิทย์มีรถดีๆสวยๆนะครับเป็นรถกระบะตอนเดียวซึ่งเฮียสุวิทย์เนี่ย
ค่ะ อื ม
เป็น แชมเปญ product นะครับคันนี้เนี่ยเฮียสุวิทย์แถมทั้งคอกแถมทั้งกระบะตู้ทึบฟรีๆมูลค่า
ค่ะ โอ้ โอ้โห
35,000 บาทฟรีไปเลยนะครับ
คือแถมให้ฟรีโดยไม่คิดตังค์เพิ่มอะไรใช่ไหมคะอือ
ไม่คิดครับ ถ้าจัดให้เป็นโปรโมชั่นดีสำหรับปีนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้กับหนุ่มเคอรี่สามปีนี้นะครับ
ค่ะ อ
เป็นรถกระบะตือนเดียวซึ่งเฮียสุวิทย์เนี่ยมีอยู่ประมาณหลายโหลโหลละ12
ม โอ้ค่ะ
คัน มีประมาณ7โหลก็84 คันรวม100 คันนะครับ
โอ้
ทุกคันเฮียสุวิทย์ใส่หลังคาให้จะสูงเมตร80
ค่ะ
2 เมตร2เมตร10นะมาดูรถคันแรกนะครับ
ค่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะคันแรกเลย
ครับ รีโวคันนี้นะครับ
ค่ะ
คันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.4 นะปี
ค่ะ
2015 ครับ ท่านเป็นที่รักครับเห็นไหมครับรถปี 15 นะฮะแต่สภาพป้ายแดงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สีขาวนะฮะและหลังคาที่เฮียสุวิทย์แถมไม่ฟรีนะครับ
ค่ะ โอ้หลังคาใหม่มากๆเลย
เป็นหลังคาแบบ นะฮะใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้คือสูง2เมตร10นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวยๆอย่างนี้นะครับนะฮะรถสีขาวคันนี้นะครับ ราคาครับ
โอ
นะฮะ
้
น้องอาครับ
ค่ะ
ราคาคันนี้เนี่ยขายอยู่ที่ 459,000 บาทเป็นราคาตั้งนะเฮียสุวิทย์ลดไป
ค่ะ
20,000 บาทเหลือ 439,000 บาทน้อง
139,000บาท
อาลดมา
ลดไปให้อีก 10,000 บาทค่ะ
เหลือเพียง 429,000 บาทนะครับ
429,000 บาทนั่นเอง
พันไปครับคันนี้จะไม่ได้คือดาว9
ค่ะ
บาทขับฟรี90 วันอยู่แล้วนะจ่ายค่างวดงวดหนึ่งประกันภัยฟรี1ปีประกันเครื่องยนต์1ปี
โอ้โห
และหลังคาแถมให้นะครับ
นี่เลยนะคะ
แล้วครับ จากนี้นะครับยังให้0%อีก365 วันคือทั้งปีไม่มีดอกเบี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ฟรีเลยครับเฮียสุวิทย์จัดให้ครับผ่อนเดือนละ 8,000 เหลือ 6,000 บาท เหลือ 4,000 บาทนะครับดาว9
จัดโอ้โหจัด
บาทเหลือ 4,000 บาทได้หลังคานะหนุ่มเคอรี่สาวเบนีรถรีโวคันนี้นะรีบมาครับของยังมี5
ค่ะ
โหล 6 โหล 7 โหล
โอ
นะฮะรีบมาครับ
้ยเกือบ 100 คันเลยเนาะโอเคมาคันนี้เลย
คันต่อไปครับปี 2018 เหมือนกันครับรีโวคันนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลเหมือนกัน
ค่ะ
สีเทาดำนะฮะใครที่ชอบสีนี้นะฮะต้องมาแล้วปีนี้มันปีใหม่กว่าอีก 3 ปี
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นปี
โอ้
2018 นะครับ
ค่ะ
น้องอาครับ
จ๋า
เหมือนกันครับหลังคาสีแถมให้ แล้วราคานะจากราคาตั้งอยู่ที่
อืม
519,000 บาทอย่างนี้ลดไป
ค่ะ
20,000 เหลือเพียง
แสน
499,000 บาทน้องอาจัดไปให้กับแฟนเพจอ่ะ
ลดไปอีก 10,000 บาทเพิ่มไปอีก 10,000 บาทค่ะ
เหลือเพียง 489,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละ 9,000 บาทยังจะทำ 0%ให้เหลือ
โอ้ย ค่ะโอ้โห
7,600ทำให้เหลือ 5,600 5,000 รีบมานะครับบอกได้คำเดียวว่า
โอ้โหผ่อนแบบสบายสบายนะคะ
ปีนี้นะฮะหนุ่มเคอรี่สาวปีนี้เฮียสุวิทย์กับน้องอาเอาใจสุดๆนะครับนะฮะ
ได้ใช่ค่ะนี่เลยแถบหลังคาใหม่ด้วย
คันตอนนี้สีขาวเหมือนกันนะปี 2018 เช่นกันครับ
ค่ะ
คันนี้ก็ 519ลดเหลือ 499,000 บาท
ค่ะ
น้องอาลดอีก
10,000 บาทละกัน
10,000 บาทเหลือเพียง 480,000 บาท
ค่ะ
เหมือนเดิมครับ 9,600 7,600 5,600 9 บาท
โอ้โห
90 วันจ่ายค่างวดงวดหนึ่งประกันภัยฟรี1
อือหือ
ปีประกันเครื่องยนต์1
โอ้
ปี
จัดไป
แล้วก็หลังคามูลค่า 35,000 บาทนะฮะ
นี่นะคะใหม่มากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ส่วนคนที่อยากได้วีโก้แชมป์ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะนี่เล
ก็มีนะครับ
ย
วีโก้แชมป์ของเฮียคันนี้ปี 2015 จากราคาที่ตั้ง 439,000 บาทเฮียสุวิทย์ลดจาก2บอลเหลือ
ค่ะ
419,000 บาทน้องอาร์ลดมาอีก
ค่ะ ลดอีก 10,000 บาทละกันเบาๆ
เหลือ 409,000 บาท
ค่ะ
ผ่อนเดือนละ 8,000 6,000 เหลือ
โอ้โห
4,000 บาท
โอ้โห
หลังคาคันนี้
ผ่อนสบายสบาย
สูง2 เมตร 10แถมให้ฟรี
โอ้ย
9 บาททุกคันนะครับแล้วทั้งวีโก้แชมป์ทั้งรีโว
ค่ะ
อีซูก็มีนะครับนะฮะแล้วอย่างอยากได้ข้ออย่างนี้เขาทำไงดีครับ
แบบไหนคะ นี่นะคะ
นะฮะ
เป็นข้อแนวสไตล์แบบขนผักผลไม้นั่นเอง
แฟนเพจครับ อยากได้เนี่ยอย่างนี้ครับข้อ
ค่ะ
เป็น แป๊บประปานะครับ
ค่ะ
มูลค่า 35,000 บาทเฮียซื้อแล้วแถมให้นะครับ
โอ้โห
แล้วคันนี้นะฮะ
ค่ะ
เป็นรถ อีซูนะฮะเป็นโฉมเก่านะฮะแต่ราคาย่อมเยาครับ
Isuzu D-Max ค่ะ ย่อมเยาวมาก
ราคา 299,000 บาทลดไปเลยหนักๆหน่อย
ๆค่ะ ลดไปอ่ะอีก 20,000 บาทแล้วกันนะคะ
279,000 บาท
19,000 บาท ใช่
ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทรีบมา 9 บาทนะฮะ
แถมคอกให้ด้วยงี้
9 บาท 90 วันจ่ายค่างวดงวดหนึ่งประกันภัยฟรี1
ใช่
ปีประกันรถยนต์1 ปีวันนี้5 ทีประจำวันบอกได้คำเดียวว่าใครที่รักรถตอนเดียวนะครับ
ค่ะ
มาที่ 99 รถบ้านสุวิทย์นะครับเพียงสุวิทย์มี 3 สาขา
ค่ะ โอ้
สาขาศรีนครินทร์
เอาลิ้นค่ะ
สาขาเทพรักษ์
ค่ะ และที่นี่
สาขาพัฒนาการตัดใหม่นะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับวันนี้เฮียสุวิทย์กับน้องอาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้โห ไปนี่นั่นค่ะ สวัสดีค่ะ